เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Nissan sunny นะครับ sunny ปี เก้าห้า รถใช้งานครับ ราคามอไซค์เครื่องเกียร์ดี สีสันยังสวยครับ อาจจะมีตำหนิบ้างบางจุดนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถมีประกันด้วยนะครับ มีประกันชั้น สาม ด้วยครับ ขี่แบบสบายใจหายห่วง ภาษี หกแปด นะครับ แอร์หนาวช่วงล่างดีโดยรวมแล้วพร้อมเอาไปใช้ได้เลย สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง กันแดดกันฝนครับ ดีกว่าขี่มอไซค์ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถปี เก้าห้า กระจกไฟฟ้า ห้องเครื่องสะอาดเดิม คันหน้าเรียบๆเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนัก ซอกมุมเดิมๆนะครับ นี่ครับ สีสันเงาฉ่ำแม็กสวยๆ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์ครับ สีมีตำหนิทางด้านท้ายครับ มีรอยบุ๋มเนี่ย ตามรูปนี่เลยนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เจ้าของถ่ายดูกันชัดครับ ประกอบการตัดสินใจ ถ้าไม่ซีเรียสก็ไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนนะครับ ดีกว่าขี่มอไซค์ครับ ราคานี้ราคามอไซค์มือสองเลยครับ สนใจก็สามารถใส่ตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ